ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ <laughs> ผมจะเป็นได้จริงเลยครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ออกไปตามหามันซะ ทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร MAOKUMA X คิงพีซ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ และแล้วภารกิจอันทรงเกียรติของเราก็มาถึงได้เวลาที่เราจะทำผลตื่นผลต่อไปแล้วฮะโอ้มาถึงดาบกูไปกระแทกหน้าคนข้างๆนอนหงายเงือบไปเลยจะว่าไปนี่ก้อนเมฆใครหนูหนูหลงทางหรือเปล่าจ๊ะฮะหาผัวเอ้ยหาลูกเอ้ยไม่ใช่หาแม่อยู่หรือเปล่าเออช่างมือเถอะเออเรามาหาอุปกรณ์ของเรากันก่อนวิธีที่เราจะทำผลตื่นได้นั้นเราต้องมีหน้ากากก่อนนะท่านผู้ชมซึ่งหน้ากากนั้นเป็นน้ำกากน้ำแข็งซึ่งจะ drop จากบอสน้ำแข็งที่เกาะใหม่แน่นอนแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันที่สำคัญตรวจเช็คก่อนว่ามีอะไรเกิดบ้างหรือเปล่าเจ้าทะลงเจ้าทะเลเรือพงเรือผีไม่มีโอเคเคลียร์ไม่รอช้ากลายร่างเป็นมังกร อาร์ จี บี มุ่งหน้าไปที่เกาะใหม่โดยทันทีเห็นกี่ทีสีก็เด่นหน้าตบชิบหายเลยมังกรตัวนี้ใครเห็นกูว่าน่าจะตบตายแน่นอนโอเคมาถึงที่ checkpoint แล้วอย่าลืม set spawn กันด้วยน้องจ้าขอเช็คอินโรงแรมนี้หน่อยอืมอยู่นานนะวันเนี้ยโอเคขอบคุณมากไปแล้วเราต้องตีมอนน้ำแข็งให้ drop คริสตัลก่อนเพื่อจะเอาไปเสกบอสอีกทีเพื่อจะ drop หน้ากากแต่ไม่รู้ว่ามันจะ drop หรือเปล่าเพราะบอสน้ำแข็งนี่แม่งโหดชิบหายและมันใช้ผลน้ำแข็งตื่นซะด้วยไหนมาดูดิกูใช้ดาบดวงดาวมันจะโหดขนาดไหนกันเชียวดาบดวงดาวตีบอสโหดมากเดี๋ยวมาดูว่าตีมอนมันจะโหดหรือเปล่าโอ้โหดูเนี่ยมาถึงมันใช้น้ำแข็งใส่กูกูก็เลยจวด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 เป็นดวงดาวไปทีนึงเป็นไงล่ะตายโหงหมดเลย <laughs> ใช่หมายถึงกูตายเลย <laughs> แต่เราก็ยังไม่ย่อท้อใช้ดาบดวงดาวต่อไปเพราะจริงๆแล้วมันโหดเหลือเกินมันดู damage มันด้วยนี่เป็นไงล่ะนี่เป็นแสนเลยนะเว้ย <laughs> แต่เรื่อยพวกนี้น่าจะเป็นล้านกูบอกเลย <laughs> แม่งเอ้ยทำไมมอนมันโหดจังวะเออกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่ฮะจวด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 ไปไม่เห็นมีอะไร drop เลยดาบดวงดาวไม่ค่อยเข้าท่างั้นเจอมุรามาสะละกันนี่เลยจวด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 เหมือนเดิมแต่ก็แบบเออเออกูจะตายอีกแล้วทำไมกูตายง่ายจังวะเออดูดิแป๊บเดียวกูยังไม่ทันทำเปรตอะไรเลยหรือเราควรจะใช้ผลน้ำแข็งในการต่อกรกับมันงั้นก็จัดเลยละกันมุรามาสะผสมน้ำแข็ง <laughs> ความที่ไม่เข้ากันอะไรของมันนี่โอเคยิงไปจุดๆแล้วก็นี่เลยมุรามาสะแล้วก็แทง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 ยับยับนี่เป็นไงเท่หรือเปล่าครับน้อง <laughs> แล้วก็นี่ภูเขาน้ำแข็งนี่โทโดโรกิโชโตะวบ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 เรียบร้อยฮะเรียบร้อยเลือดกูไหลรัวๆตาย แบบนี้กูไปหาซื้อกันดีกว่าท่านผู้ชมไม่เอาแล้ว ไม่หาด้วยตัวเองและใช้เงินแก้ปัญหาดีกว่านะจอร์ดี้เรามันบ่อรวยอยู่แล้วฮะทำโรงงานเกลือไงด้วยความเมตตากรุณาจากน้องๆ เอฟ ซี ฮะเขาให้เรามาฟรีกับหน้ากากน้ำแข็งอันนี้เขาบอกว่าไอ้จอร์ดี้เนี่ยหน้าตามันน่าสงสารเหมือนขาดสารอาหาร <laughs> มันก็เลยให้มาฟรีขอบคุณมากนะน้องนะบอกแล้วจอร์ดี้ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนหลงหน้าตาหล่อเหลาถ้าขนาดนี้ไม่มีได้รักได้ไงนะนี่มีไงเป็นไงขอถ่ายรูปด้วยเออแต่พี่ก็ไม่อยากให้น้องขอถ่ายรูปเท่าไหร่นะเพราะน้องมีเคียวนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย <laughs> แต่เราก็ยอมให้ถ่ายฮะเพราะเราติดหนี้บุญคุณเขาอยู่เอาเป็นว่า หน้ากากนั้นแลกกับการถ่ายรูปแล้วกันนะน้องนะโอเคพี่ไปละจุดนี่ไง warp ได้โอ้โหเดี๋ยวก็เอาต้า Instinct ไม่รอช้าจอห์นดี้บินกลับมาที่นี่นะฮะเพื่อสุ่มผลปีศาจอย่างต่อไปที่เราต้องมีก็คือผลน้ำแข็งนั่นเองสุ่มมาเลยจุดๆดวงดีอยู่แล้วจอห์นดี้ไหนมาดูดิปาล์มนี่เป็นไงได้ epic แน่นอนอันนี้แหละโอ้โหผลไฟ <laughs> เออกูอยากได้น้ำแข็งเสือกให้ไฟกูมา <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอเราก็สุ่มต่อเลยกับน้องซีโร่ทูน้องจ๋าพี่ขอของดีๆเลยนะเออขอแหละ <laughs> มาเปิดมาสาม สอง หนึ่งปั๊บนี่ไงนี่ไง epic แล้วอ้าว common โอเคอันนี้ข้ามไปเลย <laughs> ไม่ดงไม่แลโอเคสุ่มต่อไม่รอแล้วนะปั๊บปั๊บปั๊บเปียปั๊บปั๊บเปียปุ๊บปุ๊บปั๊บโอ้ได้แลเลยนะเอามาดูดิโอ้โห ผลหัวใจเอาไปทิ้งเลยไปสุ่มต่อ common ก็มารัวๆเลยทีนี้อ่าชิบหายเริ่มเกลือแล้วจอร์ดี้ทำไงดีวะเพื่อน <laughs> เออเปลี่ยนนัดเจ็ดแหมเกมนี้ให้อะไรกูมาก็ไม่รู้แต่ละอันเออโอ้โหรัวเลยทีนี้ <laughs> มายาวเลยโอ้โห motherfucker ต่อไปลองสุ่มด้วยมณีบ้างซิเผื่อจะดวงดีกับเขาบ้างแต่ก็เหมือนเดิมแม่งได้ common อีกแล้วอะไรวะเนี่ยกูงงไหนขออีปง epic หน่อยดิโอ้นี่ไง rare มาแล้วไหนเปิดดูป้าบเข้าไปโอ้โหอะไรวะเนี่ยผลอะไรไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ใครมันจะอยากได้ <laughs> กูเห็นกูไม่เคยเห็นคนใช้เลยในเกมนี้โอเคเอ้ย epic ออกแล้วไหนมาดูดิโอ้โหสายฟ้า <sighs> ชีวิต <laughs> อยากได้น้ำแข็งออกอะไรไม่รู้ออกไฟออกสายฟ้าเอ้าชีวิต <laughs> เออผูกคอตายดีกว่ากูถ้าสุ่มผลแล้วเกลือลองใส่ไอ้นี่สิครับแว่นออกตัสที่ออกแบบมาเพื่อชาวเกมเมอร์ Roblox ที่จะช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากจอคอมและจอมือถือของท่านแถมยังทนทานขนาดโยนออกไปดาวอังคารและกลับมาให้สิบล้อชนยังไม่เป็นอะไรเลยสักนิดสั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Facebook ออกสตัสลิงก์อยู่ใต้คลิปสั่งซื้อตอนนี้อย่าลืมใส่โค้ด MAOKUMA เพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทกันด้วยนะจ๊ะเฮ้ยเมื่อกี้ไปไหนกันมาทุกคนเออตอนนี้เรามีน้อง เอฟ ซี ให้มาอีกแล้วฮะผลน้ำแข็งเอ้ยจอร์ดี้ที่มันคนมันเป็นคนดีไงไม่ได้คนให้คนหลงเออเราได้มาแล้วครับผมผลน้ำแข็งหนึ่งผลแล้วก็มีน้องคนหนึ่งก็เอาผลน้ำแข็งมาให้กูเหมือนกันมึงจะให้กูมาทำไมสองผลวะหลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ถึงเวลามุ่งหน้าไปที่การ Awakening ของผลน้ำแข็งเสียทีไป Let's go กันดีกว่าประเด็นคือทางมันไปทางไหนแล้วว่าไม่ได้มานานไงเออนานๆทีจะมา Awakening เพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยมีมณีทางนี้ถูกหรือเปล่านะน่าจะใช่เออแล้วก็เลี้ยวซ้ายด้านหน้าพี่อย่าลืมทำป้ายหน่อยนะเออ แปะป้ายแปะทางอะไรเงี้ยจะได้มาถูกเออนี่ตรงนี้น่าจะใช่ก่อนจะ Awakening อย่าลืมใส่หน้ากากน้ำแข็งมาด้วยดูจอร์ดี้ใส่โอ้ยหน้าตาอุบาทแท้ <laughs> กูละงงใจนี่ตัวอะไรวะเนี่ยหนักกว่าแมลงสาบอีกมั้งนะ แล้วเราก็เอาผลปีศาจให้มันไปเลยเรียบร้อยได้เวลาไปสู้กับตัวเราในอนาคตฮะ นั่นก็คือจอร์ดี้ใจเกเรระดับ ultimate นั่นเองไป let's go และตอนนี้เราอยู่ในโลกแห่งจิตสำนึกของจอห์นดี้ฮะที่จะเจอกับตัวมันเองในอนาคตนี่มาแล้วครับผมโอ้โหกล้ามใหญ่ใส่ไม่ยั้งแล้วก็หัวด้วยดาบดวงดาวเลยละกันเพราะว่าดาบนี้เหมาะกับการตีบอสอยู่แล้วมึงดูการทำ damage สัตว์ด้วยเอ อใครที่หาวิธีตีบอสอยู่ผมแนะนำว่าให้ใช้ดาบนี้เพราะมันโกงมากๆหรือใช้มูรามาสะก็ได้แต่ต้องตื่นเท่านั้น <laughs> ดูดิ damage เป็นแสนนะไม่ต้องทำอะไรเลยโคตรเฟี้ยวหวดไปหวดมาฮะตอนนี้ damage มันเหลือแปดแสนกว่าแล้วและกูกำลังจะตายด้วยเหมือนกันโอ้โหมันใช้น้ำแข็งตื่นไงจอร์ดี้ตัวนี้เนี่ยเนี่ยก็จวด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 ไปเลยดูนะฮะโอ้ยโอ้มันยิงน้ำแข็งใส่กูเกือบตายแม่เอ้ย damage แม่งโหดจริงๆนี่ก็แทงแทงไปเลยแทงแทงก็จวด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 โอเคกูกำลังจะตายแล้วฮะเรามีสองชีวิตไม่ต้องกลัวนี่เลยเออกูตานแต่ไม่เป็นไรถือว่าคุ้มอยู่เสียไปหนึ่งชีวิตกับการที่เราฆ่ามันไปถึงครึ่งหลอดเลยทีเดียวเออแล้วก็เหมือนเดิมฮะเออแทงเหมือนเดิมเลยใครมีเทคนิคตีบอสก็บอกกันหน่อยละกันนะว่าจะใช้วิธีไหนใช้ดาบอะไรใช้ผลอะไรเออผลมันต้องเอาเอาน้ำแข็งมาอยู่แล้วเอออันต่อไปพอผมจะทำลาวาตื่นยังไงล่ะและตอนนี้ผมก็แทงมันกำลังจะตายแล้วฮะเลือดเหลือสามหมื่นกูก็ตายซะก่อนเอาเฮ้ยกูตายอย่างนี้ทำไงเนี่ยเอากูต้องซื้อที่เกิดไหมเนี่ยน่าจะต้องซื้อนะผู้ชมเพราะเวลามันไม่นับ งั้นกูซื้อเลยปั๊บก็ไปเรียบร้อยฮะเอาเป็นว่ากูชนะละกันแต่กูก็เสีย Robux ยูดี เรียบร้อยฮะกูชนะเรียบร้อยแล้วไอจอร์ดี้ในอนาคตจอร์ดี้สิบปีข้างหน้าสู้จอร์ดี้ปัจจุบันไม่ได้หรอกครับและก็เหมือนเดิมเราก็สไลด์หนอนมาหาท่านปรมาจารย์คนนี้เพื่อจะ awakening ตอนนี้เรามี money อยู่ห้าร้อยยี่สิบเราไม่รู้เหมือนกันว่าพอหรือเปล่าแต่เดี๋ยวมาเช็คก่อนละกันมาดูกันซิเรามาดูกันว่าว่า skill มันราคาแพงหรือเปล่าโอ้โหโคตรแพงเลยพี่โอ้ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบห้าเจ็ดสิบห้าสองร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้ยเอาไว้ก่อนนะพี่นะกูมดตูดออนไลน์แล้วพี่เดี๋ยวมาดู skill ตอนที่ยังไม่ awake กันก่อนดีกว่า skill Z ครับผมนกพิราบนกนกอีแรงนะครับแล้วก็แล้วนี่ฮะยิงน้ำแข็งออกไปรัวๆต้องกดค้างซะด้วย skill C ครับผมกระทืบพื้นโทโดโรกิโชโตะ skill V ก็โทโดโรติโดโตเออเหมือนเดิมเลยโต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 เนี่ยแล้วก็ skill E ครับผมสไลด์หนอนได้นั่นเองฮะปิ้วนี่แหละฮะไปไป awake กันดีกว่าครับผมได้เวลา awakening ปลุกพลังของผลน้ำแข็งตื่นกันเสียทีงั้นก็ซื้อเลยละกันปาบแล้วก็ปาบแล้วก็ปาบ <laughs> เออจะหมดแล้วก็ปาบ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 โอเคครับผมอูขาดอีกร้อยเจ็ดสิบห้าเลยรออะไรเติมดิครับอย่าลืมนะท่านผู้ชมซื้อเสื้อ MAOKUMA กันด้วยเพื่อให้กูนั้นมีตังค์มาเติม gem ต่อเติมมาแล้วท่านผู้ชมครับโอ้เดือนนี้ได้แดกมาม่าออนไลน์กันอีกแล้วกูโอเคซื้อไปเลยเพื่อ skill อันนี้แลกกับมาม่าทั้งเดือนจะเป็นอะไรไปใครสนกันลังมีแต่น้องๆนี่แหละนะครับอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะเสื้อโอเคมาดู skill ของมันกันดีกว่าว่าจะหล่อเท่ขนาดไหนกันเชียวฮะเออมุ่งหน้ามาแล้วแล้วก็กด skill Z ก่อนเลยครับผมเฮ้ยอันนั้นลูกแมวออกไปหรือเปล่าอ๋อเสือครับผมอ๋อ skill X ครับผมนี่เลยโอ้ยหนามทิ่มแทงทำไมมันเท่จังอะพี่ skill C ก็เหมือนโทโดโรกิโชโตเหมือนเดิมแต่แม่งใหญ่โคตร แล้วก็นี่ฮะเอาลูกแมวออกไปไม่ใช่ลูกเสือแล้วก็แทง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 เว้ยเท่นะเนี่ยเอาลูกเสือไปแดกนี่เป็นไงล่ะเออ Lion King อะรู้จักกระเปล่า Lion King เวอร์ชันน้ำแข็งนะเว้ยแล้วก็ เนี่ยยิงเข้าไปนี่เป็นไงโอ้ยโคตรเท่เลยภูเขาน้ำแข็งต่อไปครับผมนะเดี๋ยวมาดู skill V กันดีกว่าว่าจะเท่หรือเปล่าเออน่าจะเท่มากๆเลยนะเป็นการโปรยฝนน้ำแข็งออกไปอย่างแน่นอนนี่ครับผมปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊มว้าวโคตรเฟี้ยวเลย skill ไม่ stun คู่ต่อสู้ด้วย skill E แม่งเท่กันไปอีกอะขี่นกอีแรงครับผมโอ้ยจากที่เราปล่อยนกไปตอนนั้นตัวเล็กนิดเดียวตอนนี้ใหญ่เลยฮะโอ้เลี้ยงมากับมือและนกตัวนี้สามารถปล่อยไปให้คู่ต่อสู้ระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกขันได้ด้วยว้าว คุ้มค่าอยู่นะเออมันโคตรเฟี้ยวเลยแม่ stun ไปเลยตายได้โง่เฮ้ยเท่ว่ะไปได้เวลาแล้วฮะเออได้ขี่นกอีแรงได้แล้วแล้วแล้วผลนี้ก็บินได้สักทีกูเลยยังชอบและตอนนี้ไอ้จอร์ดี้กำลังมุ่งหน้าไปตีเจ้าทะเลกับน้อง เอฟ ซี ใน Discord ครับผมสำหรับน้องคนไหนที่อยากตีเจ้าทะเลฟรีนะครับบอกเลยว่าเข้า Discord maoukuma กันมาด้วยเด้อน่ามีกิจกรรมมากมายตีเจ้าทะเลตีเรือผีสิงฟรีกูบอกเลยอะไรมันจะเท่ไปกว่าการที่เราขี่นกน้ำแข็งเคียงข้างกับมังกรนะโอ้โหอยู่เหมือนกูอยู่หนังจีนเลยตอนนี้โคตรเท่ว้าว ฉงลุงชิงลิงอะไรวะเนี่ยและระหว่างที่กูกำลังขี่นกเปรตนี่อยู่ฮะอยู่ๆนกตัวนี้ก็ทรยศเหมือนมันน้ำมันหมดยังไงไม่รู้มันก็ทิ้งกูไว้กลางทางเฉยเลยอ้าวเฮ้ยแล้วกูยังบินได้อยู่ได้ยังไงวะเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วไงอ้าวเปรตอะไรวะเฮ้ยนี่มันวิชาล่องหนเฮ้ยจอนี่มันโปรหรือเปล่าเว้ยไม่น่าใช่นะ จี เอ็ม กูไม่ได้โปรนะถ้า จี เอ็ม ดูคลิปนี้มันบั๊กฮะ เว้ยนี่มันวิชาหนังจีนครับผมวิชากำลังภายในไงเออเหาะเหินเดินอากาศอะจอนี่มันทำได้อยู่แล้วมันมีปีกไงไม่ต้องตกใจกันไปนะผู้ชมเออมึงดูแม่งมาอย่างกระโปกูละเพียยิบหายและบั๊กตัวนี้แหละฮะมันทำให้จอห์นดี้นั้นไม่สามารถใช้ skill ของผลน้ำแข็งได้อีกต่อไปและก็ dash ไม่ได้ด้วยเดินได้อย่างเดียวแต่ยังยังดีนะที่ผลนี่มันเดินในน้ำได้ไม่งั้นกูตายโหงไปแล้วนะโอเคมาไม่เป็นไรเรายังใช้ดาบได้อยู่ดาบกาลเวลาของเรามา let's go โอ้พวกนี้ตีเจ้าทะเลกันโคตรไวเพราะช่วงนี้ดาบเราแรงมากนะนะเราก็ปาดปาดไปเลยเออและ dash ไม่ได้ด้วย เดินอย่างเดียว <laughs> ชีวิต จี เอ็ม มึงทำอะไรกับผลนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะมึงให้จอร์ดี้มาห้ามใช้หรือเปล่าเออแล้วก็แทงแทงไปเลยครับผมแทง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 ดูฮะแม่งเลือดแม่งไหลเป็นสายน้ำกูเลยยังจืนโคตรเฟี้ยวเลยมามาดูเลือดมันเออเออแทงแทงแทงปั๊บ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 จดจดดู damage เป็นแสนเออนี่ขนาดไม่ใช้ผลนั้นเนี่ยแล้วก็บอกเลยว่าไม่นานนักไอ้เจ้าทะเลตัวนี้ก็ตายลงครับผมและแน่นอนว่าก่อนนั้นก็เปิดขึ้นฮะซึ่งเราไม่สนใจอยู่แล้ว โอเคไปได้เวลาแล้วฮะที่เรามาดูกันว่าเราจะได้กล่องอะไรซึ่งแน่นอนว่าเราไม่คาดหวังอยู่แล้วและกูต้องเดินไปเอาด้วยเพราะ dash ไม่ได้โอ้กระโดดกระโดดจืดๆเปิดมาเลย <laughs> ลูกรักกูอยู่แล้วกล่องเนี่ยอืมนั่นไงจัดไปสองมณีโอเคคลิปนี้อยู่ไว้เพียงเท่านี้ก่อนฮะจริงๆผมมีการอัดต่ออีกยาวไกลเพราะว่าเราได้ของสุด exclusive ด้วยเออเราติดตามกัน part หน้าฮะในวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวผมน้ำแข็งเรามาต่อกันโอเคไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอ ได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป